คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมบางช่วงของชีวิตมันถึงได้หนักอึ้งขนาดนี้ ทั้งที่เราก็พยายามเป็นคนดี ทั้งที่เราเดินสายทำบุญ โอนเงินช่วยวัด ถวายสังฆทานมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่ทำไมผลที่ได้รับกลับดูเหมือนความว่างเปล่า ราวกับว่าบุญกุศลเหล่านั้นไม่เคยเดินทางมาถึงมือเราเลย หรือบางทีโชคชะตาที่ดีอาจจะลืมทางไปบ้านของคุณเสียแล้ว ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่ายิ่งทำบุญชีวิตยิ่งติดขัด หรือแอบตั้งคำถามลึกๆว่า การจะสร้างบุญใหญ่ให้ชีวิตพลิกได้จริง ๆ นั้น มันต้องใช้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนเท่านั้นหรือเปล่า วันนี้ผมจะพาคุณไปค้นพบความจริงที่เหนือความคาดหมาย ความลับจากคำสอนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระอริยสงฆ์ผู้เมตตา ที่ท่านยืนยันว่าบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ ก่อนจะเริ่มเดินทางเข้าสู่ธรรมะปฏิบัติที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ผมอยากชวนเพื่อนๆ ทุกคน ลองพิมพ์ระบายความอัดอั้น หรือเล่าประสบการณ์ที่เคยรู้สึกว่าบุญไม่ช่วยให้ฟังหน่อยครับ ในคอมเมนต์ เพื่อนร่วมทางท่านอื่นจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้สู้เพียงลำพัง และคำแนะนำของคุณอาจจะเป็นแสงสว่างให้ใครบางคนในวันนี้ก็ได้ครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆ กัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เสียงธรรมนำใจ วันนี้เราจะคุยกันแบบพี่แบบน้อง เรื่องการสร้างบุญที่ง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดตามแนวทางของหลวงปู่ดู่ ท่านสอนศิษย์เสมอครับว่า บุญนั้นมันอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่เราสละออกไปเลย ลองจินตนาการดูนะครับ ในเช้าวันใหม่ที่แสงแดดจางๆ เพิ่งจะลอดผ่านม่านเข้ามา ในความเงียบสงบนั้น ทันทีที่คุณลืมตาตื่น นี่คือโอกาสแรกสุดที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวบุญกุศลครับ หลวงปู่ดู่ท่านบอกว่า ช่วงเวลาที่เพิ่งตื่นนอน เป็นช่วงที่จิตใจของเรายังไม่ถูกความวุ่นวายของโลกภายนอกรบกวน จิตช่วงนี้คือจิตที่สะอาดที่สุด และเป็นนาบุญที่หว่านอะไรลงไปก็ได้ผลแรงที่สุดครับ มีลูกศิษย์คนหนึ่งเคยไปกราบหลวงปู่แล้วถามว่า หลวงปู่ครับ ผมยากจนเหลือเกิน จะเอาบุญที่ไหนมาคุ้มตัว หลวงปู่ท่านยิ้มด้วยความเมตตา แล้วตอบกลับมาสั้นๆ แต่ลึกซึ้งว่า แกมีลมหายใจไหมล่ะ ถ้าแกยังมีลมหายใจ แกก็สร้างบุญได้ทุกวินาที วิธีที่หลวงปู่สอนคือ เมื่อคุณเดินไปล้างหน้า หรือหยิบน้ำแก้วแรกมาดื่ม ให้ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด ทันทีที่น้ำเย็นๆ สัมผัสใบหน้า ให้เรากล่าวในใจเบาๆ ว่า พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ คำกล่าวนี้คือการตั้งหลักจิตครับ คือการปักธงลงไปในใจว่า วันนี้ทั้งวันไม่ว่าจะเกิดเรื่องร้ายหรือดี ฉันจะมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ฉันจะไม่ยอมให้กิเลสลากใจลงต่ำ หลวงปู่เปรียบว่า จิตที่มีที่พึ่งอันสูงสุดนี้จะเหมือนมีแสงสว่างเกิดขึ้นในใจ โดยไม่ต้องอาศัยตะเกียงดวงไหนเลย ก่อนจะจบส่วนนี้ไปล้างหน้าทำภารกิจ เพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ ลองตั้งใจดูนะครับว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะเริ่มภาวนาไตรสรณคมเป็นเรื่องแรก ใครตั้งใจจะทำพิมพ์บอกผมหน่อยนะครับว่า เริ่มที่ใจ และอย่าลืมกดติดตามช่องไว้เพื่อรับพลังงานดีๆในทุกเช้านะครับ
หลังจากเราตั้งหลักในบ้านเสร็จแล้ว คราวนี้ถึงเวลาที่ต้องออกไปเผชิญโลกความจริงครับ โลกที่รถติดจนน่าหงุดหงิด โลกที่ผู้คนเร่งรีบจนลืมยิ้มให้กัน แต่สำหรับนักสร้างบุญแบบหลวงปู่ดู่ ทุกย่างก้าวคือโอกาสทองครับ มีเรื่องเล่าจากคนทำงานคนหนึ่งครับ เขามักจะอารมณ์เสียทุกครั้งที่รถเมล์มาช้าหรือคนขับรถปาดหน้า จนวันหนึ่งเขาได้ลองใช้เคล็ดลับของหลวงปู่ นั่นคือการอนุโมทนาบุญ หลวงปู่สอนว่า เมื่อเราเห็นคนกำลังใส่บาตรข้างทาง เห็นลูกหลานจูงคนแก่ข้ามถนน หรือแม้แต่เห็นข่าวงานบุญตามป้ายประกาศ ขอให้เราหยุดใจสักวินาที แล้วเอ่ยคำว่าอนุโมทนาในใจครับ สองพยางค์สั้นๆนี่แหละครับ ที่เปลี่ยนชีวิตคนมานับไม่ถ้วน เพราะการยินดีในความดีของผู้อื่น คือการร่วมทำบุญโดยไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียว หลวงปู่ท่านย้ำชัดเจนว่า ผู้ที่อนุโมทนาบุญด้วยใจจริง จะได้รับผลบุญไม่น้อยไปกว่าผู้ที่ลงมือทำเองเลย และที่สำคัญที่สุด มันคือยาดับพิษอิจฉาริษยาในใจเราได้ชะงัดที่สุดครับ และอีกเคล็ดลับหนึ่งที่สำคัญมากคือ ก่อนกินข้าวครับ หลายคนกินอย่างรีบเร่งเหมือนเป็นหน้าที่ แต่หลวงปู่สอนให้เราถวายก่อนกิน ก่อนจะตักข้าวคำแรกให้เราหยุดเพียงเสี้ยววินาที น้อมถวายอาหารมื้อนั้นเป็นพุทธบูชาในใจ การทำแบบนี้จะทำให้มื้อธรรมดากลายเป็นมื้อที่มีค่าประหลาด มันทำให้เรากินด้วยสติ กินด้วยความสงบ และเป็นการพาตัวเองออกจากวงจรความเครียดโดยไม่รู้ตัวครับ ในโลกที่วุ่นวาย การส่งความปรารถนาดีออกไปจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ฟรี แต่ได้กำไรมหาศาลครับ หากคุณเห็นดอกบัวในสระน้ำข้างทาง หรือดอกไม้ในร้านขาย ก็ให้น้อมจิตถวายพระพุทธเจ้าได้ทันที โดยไม่ต้องซื้อ แล้วอย่าลืมแผ่บุญให้คนปลูก คนขาย และเทวดาที่ดูแลต้นไม้นั้นด้วยนะครับ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าบุญมันอยู่รอบตัวจริงๆ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าคุณมีเคล็ดลับการเก็บบุญเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างเดินทาง ลองแชร์มาในคอมเมนต์ได้เลยครับ
พอมาถึงที่ทำงาน นี่แหละครับ คือสนามรบที่แท้จริงของจิตใจ หลวงปู่ท่านเคยกล่าวประโยคที่ฟังแล้วสะดุ้งเลยว่า สนามรบของใจอยู่ที่ทำงาน ไม่ใช่อยู่ที่วัด เพราะที่นี่คือที่ที่อารมณ์จะปะทะกันรุนแรงที่สุด ทั้งคำตำหนิ ความกดดัน และการถูกมองข้าม เพื่อนๆเคยเจอเจ้านายด่าทั้งที่ไม่ได้ผิดไหมครับ หรือเพื่อนร่วมงานที่คอยขัดแข้งขัดขา คนส่วนใหญ่จะเลือกตอบโต้ด้วยอารมณ์ที่ร้อนรุ่มพอๆกับแดดตอนเที่ยง แต่หลวงปู่ดู่เตือนเราว่า โกรธนิดเดียว บุญที่ทำมาทั้งวันหายหมด เพราะความโกรธคือไฟที่เผาผลาญนาบุญในใจเราเองครับ วิธีสร้างบุญใหญ่กลางที่ทำงาน คือการแผ่เมตตาให้คนที่ทำให้เราเจ็บครับ เมื่อถูกตำหนิ ให้เรารู้เท่าทันความโกรธของตัวเอง แล้วลองฝืนส่งความปรารถนาดีไปให้เขาแทน นี่คือบุญที่ทำยากที่สุด แต่มันคือบุญที่ทำให้จิตสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ การยอมถอยก้าวหนึ่งเพื่อรักษาความสงบ การให้อภัยทั้งที่ใจยังเจ็บ การไม่พูดประชดประชันเวลาเหนื่อย ทั้งหมดนี้คือบุญระดับสูงที่คุณทำได้โดยไม่ต้องควักเงินสักบาท มันคือการใช้ใจเป็นเครื่องถวายบูชาที่ประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งของใดๆ หลวงปู่บอกเสมอว่า ใจสูง บุญสูง ใจต่ำ บุญต่ำ ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ ไม่ใช่เพราะคนอื่นเปลี่ยนครับ แต่เพราะใจเราเปลี่ยนมุมมองก่อนครับ หากช่วงบ่ายคุณเห็นข่าวอุบัติเหตุ หรือได้ยินเรื่องคนเจ็บคนตาย อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องด้วยความกลัวครับ ให้ใช้โอกาสนั้นระลึกถึงพระพุทธเจ้าและบารมีหลวงปู่ แล้วแผ่เมตตาให้เขาเหล่านั้นทันที จิตที่เปลี่ยนจากความกลัวเป็นความสงสาร คือจิตที่กำลังสร้างเกราะคุ้มภัยให้ตัวเองครับ ใครที่เคยลองแผ่เมตตาในที่ทำงานแล้วได้ผลยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ความสงบของคุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนที่กำลังเครียดอยู่ก็ได้ และอย่าลืมแชร์ตอนนี้ไปให้เพื่อนร่วมงานที่น่ารักของคุณด้วยนะครับ
เมื่อแสงแดดเริ่มลับขอบฟ้า และไฟริมทางเริ่มสว่างขึ้นทีละดวง นี่คือเวลาที่หลายคนรู้สึกเหนื่อยล้าที่สุดครับ
แต่สำหรับศิษย์หลวงปู่ดู่ แสงไฟเหล่านั้นคือสัญญาณเตือนให้เรากลับมาหาความดีอีกครั้งครับ หลวงปู่ให้เคล็ดลับว่า เมื่อเห็นแสงไฟถนน ให้เราภาวนาสั้นๆว่า โอม อัคคี ไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นี่ไม่ใช่การบูชาไฟในแง่ไสยศาสตร์นะครับ แต่เป็นการใช้แสงสว่างภายนอก เป็นสัญลักษณ์แทนแสงแห่งปัญญาในใจ เป็นการบอกกับตัวเองว่า แม้วันนี้จะเหนื่อยแค่ไหน แต่ใจของฉันจะยังคงสว่างไสวด้วยคุณพระรัตนตรัยเสมอ พอถึงบ้านก่อนที่จะทิ้งตัวลงนอนด้วยความโหยหาเตียง ขอเวลาเพียงไม่กี่นาทีเพื่อทบทวนใจครับ ลองนึกย้อนดูว่าวันนี้เราได้ทำดีอะไรบ้าง เราอนุโมทนากับใครไปหรือเปล่า หรือเราเผลอปล่อยใจไปกับความโกรธกี่ครั้ง การเห็นความผิดพลาดของตัวเองคือบุญใหญ่ครับ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขและหลุดพ้นจากความหลงครับ และก่อนจะหลับตาลง หลวงปู่ย้ำนักย้ำหนาว่า การภาวนาเพียง1 นาที มีค่ามากกว่าการให้ทานเป็นหมื่นครั้งครับ เพราะทานคือการสละของนอกกาย แต่การภาวนาคือการชำระใจจากภายใน ให้เราภาวนาไตรสรณคม หรือระลึกถึงพระไปจนกว่าจะหลับไป จิตที่หลับไปพร้อมความดี จะไม่ตกไปในฝันร้ายครับ และจะตื่นมาพร้อมรับบุญใหม่ในวินาทีแรกที่ลืมตาครับ บุญที่เกิดตลอดทั้งวันนี้ มันจะค่อยๆสะสมเหมือนน้ำที่ซึมลงดินทีละหยดครับ จนวันหนึ่ง ดินนั้นจะแน่นและแข็งแรงพอที่จะรองรับต้นไม้ใหญ่ของชีวิตเราได้ โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินลงทุนแม้แต่สลึงเดียวครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้และได้รับพลังใจ ช่วยกดแชร์พอดแคสต์นี้ออกไปเป็นธรรมทานด้วยนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งบอกต่อบุญยิ่งขยายครับ
มาถึงบทสรุปของการเดินทางในวันนี้แล้วนะครับ เราได้เห็นแล้วว่า การทำบุญตามแนวทางของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แท้จริงแล้วมันคือการตล่อมจิตให้อยู่กับความดีในทุกๆลมหายใจครับ บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่จำนวนเลขศูนย์ในใบอนุโมทนาบัตร แต่อยู่ที่เจตนาและความต่อเนื่องของใจเราครับ เงินอาจจะซื้อสิ่งของได้ แต่เงินซื้อความสงบเย็นในใจไม่ได้ ความสงบเย็นนี้ต้องสร้างเองผ่านการระลึกถึงพระ การอนุโมทนา และการแผ่เมตตาในทุกๆวันครับ หลวงปู่ดู่ท่านสอนด้วยความเมตตาเสมอว่า บุญเป็นของเบา แต่ยกชีวิตให้สูงได้ เมื่อใจเราสูง ชีวิตเราก็จะสูงตามขึ้นมาเองเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ความโกรธจะเบาลง ความกลัวจะจางไป และความสุขจะอยู่กับเรามากกว่าที่เราต้องไปวิ่งตามหามันครับ สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ โปรดเมตตาคุ้มครองเพื่อนผู้ฟังทุกท่าน ให้พบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ขอให้พละกำลังแห่งบุญที่เกิดจากการตั้งใจฟัง และตั้งใจปฏิบัติในวันนี้ เป็นพลังส่งเสริมให้ชีวิตของท่านราบรื่น พ้นจากวิกฤต และพบกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ในเร็ววันนะครับ ถ้าคำสอนนี้แตะใจคุณ อย่าลืมเก็บมันไปปฏิบัติทีละนิดในวันพรุ่งนี้ แล้วมาเล่าผลลัพธ์ให้ผมฟังบ้างนะครับ ช่องเสียงธรรมนำใจจะอยู่เป็นเพื่อนเดินทางไปกับคุณในทุกๆก้าว ขอให้บุญรักษาและพบแต่ความดีในทุกวันนะครับ สวัสดีครับ